สวัสดีค่ะวันนี้กสิพาพี่น้องมาเบิงรถ หกล้อนะคะ NPR หนึ่งร้อยสิบห้า คันมาใหม่คันมาใหม่จ้ะ
ไปยังอ่ะ เอาเอาเอา
ทักทายเพื่อนบ้านจักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
เอา อันขวดขวดฉีดน้ำอ่ะล่างเครื่องข่อยต้องหันไปใส่
เอา
เอาเอาเลยบ่
ฉันฉันสิไปหูติฉันพึ่งมาไหมนี่แม่
เอาเอา สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอ อ
โอ้แดดเปียงเปียงครับพี่น้องฝนกับบ่ตกขันบ่ตกก็แรงรถเนาะ
แรงค่ะปีนี้
เออฝนนี่ขันบ่ตกนี่แรงรถมาเห็ดหน้ามาเห็ดคู่ข่อยขาด ไปออดหลอดฮอดบ่สั่งมานี่ค่าจกสายไปยี่ศูนย์หมื่นหนึ่งแม่ก็มาจกหมดหมื่นหนึ่งขุด
ปีนี้สิได้ซื้อข้าวกินละมั้งปีนี้ค่ะ
เออไปออดหลอดบ่นี่บ่ตกบ่นี่ฝนบ่ตกก็แสดงว่าฝนแรงเอา
แม่นเว้าถึงนะเจ้าเนาะ
แม่นบ่สร้างหัวมันเถอะมันบ่อยากตกก็อย่าตกตังบ่จืนตังหน้าบ้านข่อยบ่จืนเออข่อยบ่ได้เงินดอกบ่ตกก็อย่าสตกมึงอย่าตกมาเด้อ
แม่นจ้ะ มื้อนี้ มาเบิง มาเบิงรถค่ะป๋า
เอาเบิ่งก็เบิ่งตาเอานำเสนอมือนี้มีตัวของไม่ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงเป็นรถเดิมๆนะพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้มีออปชั่นพิเศษพิเศษอีหยังวะเตียมาเบิ่งน้ำกันครับ มี
อ่ะไปเบิงดูเฮา
นะครับเอามาเบิ่งน้ำกัน รถเนี่ยเกิดเป็นรถเล่าลังเที่ยวว่าเครื่องขี่ตะลึง
อืมเพิ่นกำลังสิล้างเครื่อง
เทน้ำมันเพิ่นก็สิเทน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเครื่องเวลาว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเวลาเปลี่ยนก็สิไหลย่อยไหลยางบ่เสร็จออกจังซี่นะครับ บาดนี้ขี้ดินไปอัดไปถือแข็งโอ้ยล้างยาก
เนี่ย ค่ะเพิ่นกำลังสิล้าง
นี่เป็นน้ำยาเขาเจ้าตัว
อืม
เป็นน้ำยาตัวเป็นน้ำยาล้างเครื่องยนต์น้ำยาล้างเครื่องภายนอกนี่
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
นะครับเป็นน้ำยาล้างเครื่องแต่ว่าตัวข่อยคือมันจังได้บุ
เดี๋ยวเลยซื้อมาทดลองเบิ่งเด้อค่ะ
ตอนนี้ข่อยกำลังสิลาด
อืม
น้ำยากับอ่าคราบสกปรกกำลังทำปฏิกิริยากันอยู่ว่าสันเด้อเออ
เครื่องเพิ่นก็
ทำปฏิกิริยาอีหยังส่งใดดอก อืมนี่มันข่อยเขา
เครื่องก็หนักเตอะเลยเนาะค่ะอัน
เออมันนั่นมันบ่ได้นั่นเด้ครับแห่งดีอยู่แต่ว่า
น้ำมันเครื่อง
แต่ว่าด้วยความสกปรกของมันนะครับเครื่องบ่มีปัญหานะครับเครื่อง
เพิ่นบ่ได้ล้างเพิ่นบ่ได้ล้างจักเทื่อค่ะพี่น้อง
เอามาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเอา
อืม
ปิดปิดอันนี้เขาก็เอาเดี๋ยวเอาหัวลง
ฮะ
นะครับ สีสันเห็ดมาแล้วนะครับเจ้าของเก่าเพิ่นเก็บมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ สีสันมันนะเดี๋ยวจังเอาหัวลง
ค่ะ
นะลูกน้องไปใส่บุก
เออบ่บ่ทันเอาลงก็ได้ดอก
นะครับเอามาเบิ่งกระบะน้ำกันก่อนนะครับ รถคันนี้
บ่ทันลงก็ได้
นะครับ จดทะเบียน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัวแก้มเหลืองตัวสุดท้าย ปีสามเจ็ดนะครับ เป็นตัวแก้มเหลืองตัวสุดท้ายนะครับ โค้ด M แล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่ เอฟ เอ็ม นะครับ เป็นโค้ด M แล้วครับพี่น้อง เอ็น พี อาร์ ห้าเก้า แอล ยู ห้า เอ็ม แล้วครับพี่น้อง เอา
ค่ะ
มาเบิ่งน้ำกันครับ นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์บอกเลยว่า ดีมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่รถไม่ได้บรรทุกงานหนักนะครับ พี่น้อง รถไม่ใช่รถไม่ได้บรรทุกงานหนัก เป็นรถทรง ถังลมนะครับ ถังลมที่ใส่ในการงานสร้างนะครับ ถังลมนะครับ เป็นรถที่ใช้ขนส่งถังลมนะครับ พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ประมาณนี้พื้นไม้วางทับด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่ง เป็นพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กตีนเป็ดอีกชั้นหนึ่งนะครับเด้อนะครับคอกนะครับเป็นคอก แข็งๆนะครับ เป็นแป๊บน้ำแข็งๆนะครับเด้อ นะครับรถไม่ได้บรรทุกงานหนักนะครับยางเดิมนะครับ พี่น้องยางเดิมนะครับถังน้ำมูกน้ำมันนะเป็นของเดิมแต่กูตุบัทันในล่าง แต่ว่าอยากขายแต่ว่าท่านได้ซื้อพุ่นละ นะครับ
อืมก็สีงามค่ะเด้อ
คัสซี่เนี่ยก็อ่ามีห้อยสนิมตรง
พอใช้ราคา
ตรงอ่าหูแหนบเต้าหูแหนบแน่นิดหน่อยนะครับให้พี่น้องไปเบิ้งนะครับ
อืม
เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับ มีแน่นิดหน่อย
ตรงนี้ มีอยู่นะคะเนาะ
นะครับแต่ว่าบ่ได้เป็นอุปสรรคกับการใส่งานนะครับเด้อ
ค่ะ
นะครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับกับมีนะครับมีสนิมนะครับ
ใช้งานปกตินะคะ
มันมีสนิมนะครับ แต่ว่าบ่ได้ผุบ่ได้ทะลุจุดสอดนะครับบ่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ที่ว่า option พิเศษนะครับ ตัวนี้จะมีลิฟท์ท้ายนะครับ เป็นลิฟท์ท้ายนะครับ เป็นลิฟท์ท้ายนะครับ สามารถขึ้นลงแต่ว่ากูตุกใส่ว่าท่านได้เป็นอยู่นี่
อืมอืมอืม
ใส่อย่างว่าท่านเลยแต่ตะลิฟต์ตัวเดียวนี่ตะลิฟต์ลิฟต์ตัวเดียวเนี่ยราคาหาหกหมื่นนี่พี่น้องนะครับลิฟต์ตัวท้ายตัวเดียวเนี่ยหาหกหมื่นฝาท้ายเนี่ย
บ่ทันได้คล่อง ค่ะ อืม
โอตัวขายยกให้พี่น้องไปเลยนะครับบ่ถอดนะครับบ่ถอดบ่ถอดยกให้พี่น้องไปถือเป็น option พิเศษให้พี่น้องได้เอาไปใส่ไปสอยนะครับหมูเจ้าว่าอยากใส่หมูเจ้าถอดจังกิโลขายก็ได้เป็นหมื่นนะครับ หรือว่าสิถอด ขายแต่ตัวมันพิเศษแต่ตัวมันได้หลายหมื่นนะครับ พี่น้องนะครับในงานการขนส่งของข้าเจ้านะครับแต่โกตูบ่ได้ถอดนะครับบ่ได้ถอดยกให้พี่น้องมาเลยให้ไปจังสันนะครับมาจังได้ให้พี่น้องได้ไปใส่งานบันสิว่า
อืม อืม ค่ะ ให้ไปสี่เลย ค่ะ เอาอันราคาเท่าใดป๋าถ้าได้เปิดเมีย
ราคาเปิดอยู่สองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้น
ยี่สิบห้าต่อรองได้เด้อค่ะ
ครับ สองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นต่อรองได้แต่จะต่อหลายเลยไว้ให้อันนี้มือเจ้ากับคุ้มแล้ว
ค่ะ
คุ้มเกินคุ้มนะครับ
<laughs> จังมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง
เออคุ้มเกินคุ้มนะครับ ใส่งานได้แต่ว่ากูตุกใส่ประท่านได้เป็นคือกากากอยู่เนี่ยเอาขึ้นเอาลงคือกากากขึ้นว่าเป็นปันไดนะครับ
อืม ค่ะ
นี่นะครับ ก็อันนี้สิเป็นปั๊มของเพิ่นเป็นระบบไฟฟ้าใช้เป็นระบบรีโมทคอนโทรลเป็น control แบบมีสายนะครับเป็น control แบบมีสาย
อืม
นะครับ เป็น control แบบมีสายเด้อนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาเบิ่งน้ำกันนะครับยางนะครับเป็น เจ็ดห้าศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับยางเป็น เจ็ดห้าศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับเป็น Bridgestone ทั้งหกเส้นนะครับ Bridgestone ทั้งหกเส้นนะครับ สวยๆนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับเออ เอามาสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งดูหรอก นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเป็นพื้นเหล็กนะครับเป็นพื้นเหล็กแล้วนะครับเป็นพื้นไม้วางทับเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับเหล็กตีนเป็ดตีนไก่นี่แหละพี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะพร้อมใส่อยู่ค่ะพี่น้อง
พร้อมใส่พร้อมใส่นะครับกระบะไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับกระบะบ่มีผุมีก่อนรถบ่ได้ใส่งานหนักแหนบก็ยังเดิมๆนะครับเด้อ
ค่ะ
นะครับเอา สตาร์ทให้พี่น้องได้ฟังเสียงน้ำกันอ่า
ฟังเสียงเครื่องได้บัดนี้
นะครับ นี่โอ้น้ำ
อืม
นะครับ เออ นี่นะครับน้ำยาเทล้างอันเลื่อนเลื่อนกันลาดอยู่นี่โกตัวเอาน้ำยาเทใส่ได้นี่มันเข้มๆอยู่นี่ครับ
ล้าง
ประมาณนี้ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับปกตินะครับ เลี่ยงเครื่องยังไงดูหรอก เลี่ยงเครื่องได้อ่า โอเค ครับ ปกติสวยเครื่องยนต์ถือว่าสมบูรณ์แบบมากสมบูรณ์แบบใช้คำว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงนะครับเอาเร่งอัตราเร่งตอบสนองดีครับแค่นะครับเร่งให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันนะครับ นี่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 อ่า นะครับ เครื่องยนต์ดีมากอ่ะมอดมอดมอดก้อนลูก นะครับมอดก้อนนะครับ เดือนแรกเริ่มเดิมที่รถคันนี้มีแอร์นะครับแต่ว่าเพิ่นตัดระบบออกไปแล้วนะครับพี่น้องอยากใส่แอร์พี่น้องก็ไปเช็คระบบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเอาเอาหัวลงนะลูก
อืม เอาหัวลงกันลูก
เอาหัวลงให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันนะครับ
หัวลงเบิงนำกันนะคะเนาะ
เออ
ในราคายี่สิบห้าค่ะเพิ่มเปิดไว้นะคะเนาะ ยี่สิบห้าสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
นะครับในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับพี่น้องนะครับกับตัวนี้นะครับ NPR หนึ่งร้อยสิบห้า ปีห่างเป็นรถห่างแท้ปีจดทะเบียนครั้งแรก สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
นะครับสองสามเจ็ดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับภาษีหกเจ็ด
เอกสารพร้อม
นะครับภาษีหกเจ็ดนะครับเอกสารพร้อมโอนภาษีหกเจ็ดนะครับ
อืม
สวยๆนะครับทำสีมานะครับหนาสีประมาณโอ้เพิ่นเฮ็ดสีได้งามเติบอยู่เด้แต่ว่าหนาสีเฮ็ดมาประมาณหลายปีแล้วแหละสี่ห้าปีแล้วล่ะดูท่าทาง
สวยนะคะ ค่ะ
ประมาณสี่ห้าปีนะเฮ็ดสีสันนะครับ ภายในมาเบิ่งภายในน้ำกันครับพี่น้องนะครับ
อ่า ดูภายในก่อนนะคะ
ดูเก๋งภายในนะครับก็ประมาณนี้นะครับเก๋งภายในกับประมาณนี้สิ่งที่ขาดหายไปก็คือฝาปิดเกะเด้อ
ค่ะ
นะครับฝาปิดเกะหายไปนะครับ
อืม
ฝาปิดเกะนะครับกับบุกันความร้อนข้างบนบุกันความร้อนข้างบนนี่เดี๋ยวกดตุกเห็นให้ก็ได้บ่มีปัญหานะครับเอาแบบไล่ขอล้ำตัดเลยก็ได้ข้างบนนี่ครับพี่น้อง ครับแต่ <coughs> แต่ตอนนี้ขอให้พี่น้องในเบื้องซ้ำนี่สักก่อนนะครับเบาะบ่ขาด นะครับเบาะไม่มีหรือพี่น้องอยากติดสติกเกอร์เป็นแก้มเหลืองกดตุกมีให้นะครับเป็นสติกเกอร์แบบแก้มเหลืองกะมีให้บ่แน่อาจจะติดมือนี่นะครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดขอทำความสะอาดเครื่องกันข่อยว่ามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันมันสิออกให้ข่อยบ่ มันสกปรกแห้งโอ้
เพิ่นบ่ได้ล้างโดนแล้วนะคะ
เออ ตั้งแต่บักมันขับกับน้ำอาบบ่ซ้ำบ่ว่ามันปังเลยเนี่ย
<laughs> อาบอยู่ล่ะค่ะ
นะครับกับตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมาเป็น ก่อนสิเป็นสังลุยตัวนี้ตัวเป็นไอสังลุยอยู่ปีหนึ่งนะครับเป็นไอสังลุยอยู่ปีหนึ่งนะครับพี่น้อง
อืม ค่ะ สวยๆเลยนะคะ
กับราคาสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะไอเด้อ
จ้ะ
นะครับออกฮอนหัวล้านแผบๆแดด
ต่อรองได้อีกค่ะพี่น้อง
โอ้กะต่อได้อีกคือเขาข่อยแม่นหมูเจ้าบ่ต่อ
เออ
ผู้ใดเคยซื้อรถน้ำโกตุกได้สิบอกให้แม่นบ่ต่อเคยมีครับพี่น้องบ่ต่อโกตุกรถให้นะครับมองสิขายอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับบอกรับรองว่าบ่ต่อก็ให้บ่แม่นว่าบ่ต่อเท่าใดหังดีบ่แม่นจังซั่นนะโกตุกบ่เอาเปรียบพี่น้องนะครับโกตุกสิขายในราคาเกณฑ์มาตรฐานของโกตุกสิขายมันมีอยู่แล้ว
มันก็ลดให้ <chuckles> เออ เออ บ่ต่อก็ให้คือเก่าเด้อค่ะ จ้ะ
เปิดราคาไว้ให้พี่น้องได้มาเว้าจาพูดคุยกันนะครับพ่อได้อยู่น้ำโกตุกโดนๆนะมุกเจ้ากับป้าเบิ่งรถก็อย่าเฝ้าเมียหลายข่อยได้ฝอยนะ
อืม คุยเล่นนำกันเนาะค่ะเนาะ
เออข่อยฝอยเลี้ยงนั่นกับอีนั่นกับบักกันนี่อีนี่เป็นผัวอีนั่นอีนั่นเป็นไออีนี่พ่อให้ได้เว้ากันโดนๆถึงซื่อๆดอก
แม่น อืม แล้วบ้านอยู่อู่นอนเด้ปะเบอร์ติดต่อพร้อม
นะครับบ้านโกตุกอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อนะครับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ซอยเดียวกันแต่ว่าข่อยว่าได้เป็นหมอลำดอกเออว่าได้เป็นน้ำเพิ่น
โอ้ ย เออ <chuckles>
เออ <laughs> มันคนละสายดิพี่น้องโกตุกเป็นนักมวยนะครับมันสิเดินสายหมอลำคือเพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำคือเพิ่นบ่ได้เออนะครับอันซอยเดียวกันแต่ว่าผู้หนึ่งเป็นนักมวยผู้หนึ่งเป็นหมอลำมันก็ไปนำกันบ่ได้ดิ
ติ เอ้ย คนละสายคือว่าล่ะค่ะนะ
เออมันคนละสายคนละสายครับพี่น้องนะครับครับตัวนี้เลยครับนะครับพ่อใส่พ่อสอยนะครับพ่อปาดหนึ่งปาดแกงกับราคาประหยัดประหยัดครับพี่น้องนะครับ
อืม จ้า ราคา
นะครับผู้ใดมักรถเดิมๆนี่มารถนะครับผู้ใดมักเดิมๆแบบเดิมๆนะครับแบบว่าเพราะนั่นเลยรถคือคล้ายๆว่าอ่าบ่ทันได้ซ้ำนะครับคันแม่นเปรียบอย่างผู้สาวก็สิคือแม่ห้างน้อยแม่ไอ้
บ่สูงเด้อค่ะ อืม แม่น
เจ้าหูจักบ่แม่ห้างน้อยบ่แม่นกะหรี่เด้บ่แม่นกะหรี่ซอยหาประตูเหล็กขอนแก่นเด้อันนี้แม่ห้างน้อยเออแต่ว่าก็เคยผ่านมือไส้มาแล้วล่ะผู้หนึ่งคือสองคนบ่เออ เคยผ่านมาแล้วแต่ว่ายังมาถึงในกว่าเป็นแม่เลี้ยงบ้านมันเถอะบ่ทันได้ถึงกับแม่เลี้ยงบ้านอันนี้เขาเป็นแม่ห้างน้อยนะครับเป็นแม่ห้างน้อยยังสวยๆนะครับโกตุกขับมากก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพ่อขับพ่อใจพ่อสอย
เออ อืม เรามาลองขับเบิ่งนะคะ มาลองขับเบิ่งค่ะพี่น้อง
ครับมาลองขับเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับมาลองขับมาสัมผัสลองเบิ้งว่าเออรถราคาซ้ำนี่นะครับสภาพซ้ำนี่นะครับมันก็เฮาก็สิบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับคันละสี่ห้าแสนเพิ่นนะครับเนาะนะครับคันละสองแสนกว่าบาทนะครับถึงเฮาซื้อรถกระบะก็บ่ได้งามเด้นะครับอันนี้ซื้อรถบรรทุกหกล้อได้ร้อยสิบห้าได้
ค่ะ
เอ็น พี อาร์ นะครับได้ตัวลุยๆจังซี่นะครับไปใส่งานในครอบครัวของเฮาในไร่ในสวนนะครับ
ไปรับจ้างไปใช้งานได้พร้อมนะคะ
ซ้ำนี่กูตุกว่าพ่อใส่เด้นะครับถือว่าพ่อใส่พ่อสอยนะครับในในงานนะครับธุรกิจครอบครัวของเฮานะครับหรือว่าพี่น้องจะเอาไปใส่
อืม ผู้ใดหาอยู่ก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะเด้
นะครับในงานธุรกิจส่วนตัวร้านของเก่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทรงอิฐทรงหินทรงไส้นะครับตั้งแต่ฝาไทยมันก็คุมแล้วไอ้นะครับโกตุกยกให้เลยบ่มีถอดนะครับมาจังไดให้พี่น้องเอาไปใส่ยังสั่นเลยนะครับบ่แม่นถอดว่าเอ้ยเอาอันนี้มาได้โซโล่มาสิถอดโซโล่ออกเออได้ฝาไทยดีๆมาสิถอดบ่แม่นโกตุกครับแบบนั้นนะครับมาจังไดก็ยกผลประโยชน์ให้พี่ให้น้อง
อ ใช้ได้หมดค่ะพี่น้อง อืม ตามสภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมของเขานะคะ
นะครับเพิ่นผู้เพิ่นขายให้โกตุกเพิ่นก็บ่ได้ถอดนะครับเพิ่นก็มีจิตใจอันบริสุทธิ์คือกันนะครับขอขอบบุญขอบคุณนะครับไปยังเสียเบิ้มนะครับ
อืม
เสียเบิ้มกุดลังนะครับเด้อนะครับในสังกัดของหมู่พวกบวกน้องโกตุกนี่แหละก็แบ่งปันกันมานะครับเราก็บ่ได้ถอดนะครับบ่ได้ถอดแล้วเราก็บอกว่าเจ้าคันไม่เอาบ่ใส่เจ้าก็ไปถอดสังกิโลขายแต่ว่าบ่เฮ็ดนะครับ เล่าบริสุทธิ์ใจโกตุกกับบริสุทธิ์ใจให้กันนะครับกับเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ถอดโกตุกกับบ่ถอดให้กันยกให้พี่น้องได้ไปใส่คันหมู่เจ้าอยากถอดหมู่เจ้าไปถอดอยู่บ้านนะครับถอดอยู่บ้านขายไปซื้อฝาไทยมาใส่ได้ฮอดหาอัน
แม่นค่ะเอา
เออ นะครับเอาอันนี้เอา
คลิปนี้ซ้ำนี่ละป๊า
สำหรับมื้อนี้ข่อยฮอนหัวลั่นเออบอกให้ฟัง
หน้าคอยสิเข้าฟ้านี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะบอกให้ฟังอันนึงมื้อเช้าข่อยไปห่างกับใต้ห่างไปตั้งเมื่อวานข่อยไปยาม
เออได้บ่ล่ะค่ะได้บ่
ยามพี่น้องนะครับบ่ได้เว้าเล่นเด้อันนี้เว้าเรื่องจริงเลยบ่มันนั่นนะครับ ถือตัวหนึ่งนะครับเป็นถือแม่มันแต่ว่าลูกน้อยมันนั่งเฝ้าสางหลังอยู่พี่น้องนะครับกระต่ายโกตุกเอาบ่ลงกินบ่ลงนะครับ
เออ เออ ก็เลยปล่อยบ่ค่ะ
จำเป็นต้องได้ปล่อยนะครับลูกลูกพ่อถอไงก็แขนจักหน่อยนั่งเฝ้าอยู่ซี่โต
เออแม่น เฮ้ยแต่เหลือโตนแท้
นะครับ เอาบ่ลงพี่น้องนะครับปล่อยคือเขาปล่อยเขาขึ้นสู่ธรรมชาติกะจิตใจก็ว่าสิเอามาย่างเอามาผัดเผ็ดเอามาคำเว้าเนาะแต่ว่าไปเห็นสภาพจังซั่นแล้วโห
เลยปล่อยปล่อยเขาไปแล้วนะคะเนาะ เนี่ย <chuckles> เออ
ทำบาปบ่ลงอีหลีครับพี่น้องอันนี้บ่ได้แกล้งเว้า
เออผู้ใดใจบุญก็ใจบุญเนาะค่ะเนาะ
นะครับก็บ่ได้ว่าใจบุญหรอกแต่ว่าเฮาเห็นสภาพแล้วเฮาเฮาก็มีลูกคือกัน
อืม
นะครับมีลูกมีหลานคือกันคันเป็นลักษณะจังซั่นนี่โอ้คือสกัดดาวลุงหักแท้ก็คิดได้ใจดอกว่าเออมันมากินมันกินมันน้องไปห่างออกน้องไส้ไปห่างออกจากป่ามัน
<chuckles>
แต่ว่าหลายเด้อกระต่ายบ้านข่อยนะครับคันผู้บ่ขึ้นบ่เคียงผู้กินเป็นนี่มาเลยครับพี่น้องนะครับ
เออ
สั่งสิ่งมาจากลาซาด้าอย่างดีบัดได้ก็ได้โตมันแล้วข่อยก็บ่กล้าเอา
เออ ไปปล่อยคือเก่าค่ะพี่น้องเออ
เออเอาไปซื้อสินหมูสินงัวมาลาบดีกว่าว่าซั่นดอกข่อยบ่เอาปล่อยให้มันเข้าสู่ธรรมชาติ
เออแม่นคือกัน <chuckles> เอาเอาเอาซ้ำนี่น่ะนาคอยเข้าฟ้าแล้ว
เอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ